งหวัดสุรินทร์นะคะ เมื่อช่วงเช้า สิบนาฬิกาที่ผ่านมาพลโทธวัชชัยสมุทรสาครแม่ทัพภาคที่สองก็ได้เจรจากับพลโทเจียมอนผู้บัญชาการทหารภูมิภาคที่สี่กัมพูชาและเห็นควรให้เปิดด่านตามปกติแล้วนะคะ ซึ่งนายวีระเดชตั้งตรงเวชกิจประธานหอการค้าจังหวัดบุรีรัมย์ก็ยอมรับนะคะว่าเหตุปะทะที่เกิดขึ้นได้ส่งผลกระทบต่อการเจรจาเปิดจุดผ่อนปรนการค้าชายแดนช่องสายตะกูอำเภอบ้านกรวดที่ทางจังหวัดและหอการค้าร่วมกันผลักดันมานานหลายปีแล้วแต่ถ้าหากว่าสถานการณ์คลี่คลายก็จะผลักดันเรื่องดังกล่าวต่อไปค่ะ ขณะที่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอกันทรรักษ์จังหวัดศรีสะเกษนายสมศักดิ์สุวรรณสุจริตผู้ว่าราชการจังหวัดได้เชิญประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านนายกอบตเทศบาลในเขตอำเภอกันทรรักษ์ซึ่งอยู่ตามแนวชายแดนกัมพูชาใกล้เขาพระวิหารเพื่อรับฟังความเดือดร้อนของชาวบ้านค่ะ กำนันตำบลเสาธงชัยนายวีรยุทธ์ดวงแก้วนะคะก็บอกว่าตอนนี้ทุกหมู่บ้านในเขตสี่ตำบลของอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนั้นได้รับการจัดสรรงบประมาณจากทางราชการไปใช้ในการซ่อมแซมและทำหลุมหลบภัยแล้วแต่ว่าจากการลงไปสำรวจเนี่ยนะคะพบว่า หลุมหลบภัยที่ได้รับการจัดสรรมายังไม่เพียงพอโดยเฉพาะที่บ้านภูมิสลอนซึ่งเป็นพื้นที่ที่ติดชายแดนมากที่สุดนะคะก็เลยอยากให้จังหวัดนั้นสนับสนุนแล้วก็ทำหลุมหลบภัยเพิ่มเติมเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับชาวบ้านและทางผู้ว่าราชการจังหวัดก็รับปากนะคะว่าจะไปเร่งรัดงบประมาณในการดำเนินการจัดทำหลุมหลบภัยเพิ่มเติมค่ะ